ภูมิหลังของสังคมอินโดนีเซีย ตอนที่ 4 สังคมบริเวณทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะสุลาเวสี ในบริเวณทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ของเกาะสุลาเวสี หรือที่ชาวตะวันตกเรียกกันทั่วไปว่า เกาะเซเลเบสนั้น จะมีผู้คนกลุ่มต่างๆถึง 4 กลุ่มอาศัยอยู่ด้วยกัน โดยผู้คนเหล่านั้นมีภาษาพูดและประเพณี เป็นสื่อกลางสำคัญในการหลอมความสัมพันธ์เข้าด้วยกัน กลุ่มแรกคือพวกมาคัสซาจะอยู่ทางใต้สุดของเกาะสุลาเวสี ถัดขึ้นมาทางเหนืออีกเล็กน้อย ก็จะมีพวกบูกีอาศัยอยู่ ถัดขึ้นมาทางเหนือไปมากกว่านั้นอีก ก็จะมีพวกลูวู ส่วนในบริเวณทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของแถบนั้น ก็จะมีพวกมันดา อาศัยตั้งหลักแหล่งอยู่ในขณะที่พวกลูวูได้สถาปนารัฐขนาดใหญ่ขึ้นมาเพียงรัฐเดียวที่มีอำนาจปกครองครอบคลุมเข้าไปถึงดินแดนภายในของเกาะสุลาเวสี ผู้คนกลุ่มอื่นๆกลับนิยมตั้งรัฐเล็กรัฐน้อยกระจัดกระจายไปตามชายฝั่งของเกาะนี้ เช่น กัวและทาโล ในภูมิภาคของพวกมาคัสซาโบเน่ วาโจ ชอปเปง ซีเดนเรง และตาเนเต ในภูมิภาคต่างๆของพวกบูกีและรัฐอื่นๆอีก7รัฐของพวกมันดา ในบรรดารัฐเล็กรัฐน้อยเหล่านี้ที่สำคัญคือรัฐกัวของพวกมาคัสซาและรัฐโบเนของพวกบูกีซึ่งจะทำสงครามช่วงชิงความเป็นใหญ่ครั้งแล้วครั้งเล่าจนครอบคลุมเนื้อหาส่วนใหญ่ของประวัติศาสตร์เกาะสุลาเวสี ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 16 กระบวนการสร้างความเป็นปึกแผ่นโดยรวมกลุ่มการเมืองขนาดเล็กเข้าด้วยกันเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ก็เริ่มต้น ระบบกษัตริย์ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นสถาบันในสมัยหลังเพราะก่อนหน้านั้นผู้คนกลุ่มต่างๆก็ยังคงให้ความสำคัญกับชาติกำเนิดและบทบาทของตระกูลซึ่งถือว่าเป็นสถาบันสำคัญของสังคมและร่องรอยของพัฒนาการดังกล่าวก็ปรากฏให้เห็นในวรรณคดีของเกาะสุลาเวสี ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้คือ ในตอนแรกเริ่มนั้น เนื่องจากโลกเกิดความยุ่งเหยิง ดังนั้นเทวดาจากสวรรค์และบาดาล จึงได้ตัดสินใจเนรมิตโลก ให้เป็นสถานที่สำหรับมนุษยชาติ สามารถพำนักได้ โดยเทวดาองค์หนึ่งจากสวรรค์ได้อภิเษกสมรส กับเทพธิดาอีกองค์หนึ่งจากบาดาล ภายหลังจากนั้นแล้ว อารยธรรมความเจริญของมนุษยชาติ ก็แผ่คลุมโลกมนุษย์ โดยทายาทของเทวดาคู่นี้ จะทำหน้าที่ปกครองดินแดนต่างๆ จนถึงวันหนึ่ง เทวดาน้อยใหญ่ผู้ปกครอง ก็เบื่อมนุษย์ จึงได้หลบหนีกลับไปสู่สวรรค์และบาดาลอีกครั้ง มนุษย์เหล่านั้นจึงถูกปล่อยให้ปกครองกันเองถึง7ชั่วคน จนกระทั่งในที่สุดก็ต้องฆ่าฟันกันเอง สภาพการดังกล่าวจะสิ้นสุดลงได้ ต่อเมื่อผู้คนในแต่ละแห่งจะค้นพบกษัตริย์ที่มาจากสวรรค์เพื่อปกครองเขาเหล่านั้นอีกทอดหนึ่ง โดยกษัตริย์แต่ละองค์ซึ่งเป็นเทวดานั้น จะให้กำเนิดทายาทเป็นมนุษย์ เพื่อปกครองพสกนิกรของแต่ละดินแดนต่อไป ในหนังสือเกี่ยวกับจารีตประเพณีดั้งเดิมของพวกบูกี จะเห็นได้ว่าฐานะความศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์ไม่ได้ถูกเน้นให้มีเอกลักษณ์พิเศษแต่อย่างใด ในทางตรงข้าม บทบาทการชี้ขาดเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆให้ราษฎรของพระองค์ จะได้รับการเน้นมากกว่า ด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้เกิดการสันนิษฐานกันว่า ก่อนที่สถาบันกษัตริย์จะเกิดขึ้นอย่างถาวร หน่วยพื้นฐานทางการเมืองของคนเหล่านั้น น่าจะเป็นชุมชนขนาดเล็ก ที่เรียกว่าวานูอา และชุมชนขนาดเล็กเหล่านั้น ก็มีสายสัมพันธ์ซึ่งกันและกันหลายรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแต่งงาน ซึ่งจะนำไปสู่จำนวนครอบครัวหลายๆครอบครัวที่สืบสายมาจากมารดาเดียวกัน และนำไปสู่การเป็นพันธมิตร ระหว่างกลุ่มชุมชนขนาดเล็กเหล่านั้นบางกลุ่ม ด้วยเหตุนี้ปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องที่ดินทำกิน และสิทธิในการประมงระหว่างชุมชนต่างๆจึงเกิดขึ้น จนกระทั่งในที่สุด สถาบันกษัตริย์และสภาผู้อาวุโส หรือที่เรียกกันว่าฮาดัด จึงจำเป็นต้องถูกสถาปนาเพื่อปกครองชุมชนขนาดเล็กต่างๆอีกทอดหนึ่ง โดยชุมชนแต่ละแห่งจะส่งหัวหน้าของตนที่เรียกว่าอารุง เข้าไปนั่งในสภาผู้อาวุโส เพื่อตัดสินชี้ขาดปัญหาข้อพิพาทต่างๆ ขณะที่กษัตริย์เองก็จะต้องปกครองอาณาจักรของพระองค์ โดยยึดถือจารีตประเพณีอย่างเคร่งครัด ภายใต้การกำกับดูแลของสภาผู้อาวุโสอีกทอดหนึ่ง เพราะอำนาจของกษัตริย์จะดำรงอยู่ได้ ก็เพราะการเห็นพ้องต้องกันของชุมชนทั้งหมด ถ้าหากสภาผู้อาวุโสรับไม่ได้ กษัตริย์ก็จะถูกปลดออก และเลือกตั้งบุคคลอื่น เข้าดำรงตำแหน่งดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง ผู้คนกลุ่มต่างๆในบริเวณดินแดนแถบชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ ของเกาะสุลาเวสีจะดำรงความเป็นสังคมเกษตร ตลอดมาจนถึงคริสตศตวรรษที่ 16 เมื่อมะละกาตกเป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกสแล้ว จึงมีพ่อค้ามาเลอพยพออกจากเมืองนั้น มุ่งสู่ภูมิภาค ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพวกมาคัสซาซึ่งภูมิศาสตร์ที่ตั้งเหมาะสมสำหรับการพัฒนาเป็นฐานควบคุมเส้นทางการค้า โดยเฉพาะการผูกขาดการค้าทางเรือกับหมู่เกาะโมลุกกะ ซึ่งต่อมาในต้นคริสตศตวรรษที่ 17 ก็มีปัจจัยอีกหลายอย่างเกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้ภูมิภาคแถบนี้มีความสำคัญมากกว่าในอดีต เช่น กลุ่มผูกขาดการค้ากลุ่มเก่าในหมู่เกาะโมลุกกะ โดยเฉพาะพ่อค้าชาวตะวันตกทั่วไป ก็ถูกบริษัทอินเดียตะวันออกทำลายลงหมดสิ้น ในต้นทศวรรษ 1620 ขณะเดียวกัน ในเกาะชวา ก็เกิดสงครามสามเศร้า ระหว่างอาณาจักรมัตตรัม หัวเมืองต่างๆ ตามชายฝั่งภาคเหนือ และบริษัทอินเดียตะวันออก จนกระทั่งส่งผลกระทบให้การค้าในเกาะชวา เสื่อมทรามลง และผลักดันให้พ่อค้า ต้องอพยพจากเกาะนั้น เพื่อไปประกอบธุรกิจในศูนย์การค้าอื่นๆ โดยเฉพาะในบริเวณมาคัสซา ซึ่งมีรัฐกัว เป็นดินแดนที่ประสบความสำเร็จในการดึงดูดทั้งพ่อค้ามุสลิม และยุโรปมากที่สุด จนมีผลทำให้การค้าในต้นคริสตศตวรรษที่ 17 ในบริเวณนี้ตกอยู่ภายในกำมือของพวกชาวต่างชาติทั้งสิ้น แต่ต่อมาในตอนปลายศตวรรษดังกล่าว ชนชั้นขุนนางมาคัสซาก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในทางการค้า โดยในตอนต้นจะทำหน้าที่เป็นนายทุนเงินกู้ให้พ่อค้าโปรตุเกส หรือไม่ก็เช่าพื้นที่บางส่วนของเรือโปรตุเกสเพื่อส่งสินค้าของตนออกสู่ตลาดโลก ต่อมาก็กล้าค้าขายมากขึ้น จนสามารถเช่าเรือโปรตุเกสทั้งลำ หรือไม่ก็กล้าลงทุนต่อเรือสินค้าเอง โดยจ้างลูกเรือโปรตุเกสเพื่อนำสินค้าของตนไปส่งตามดินแดนต่างๆอีกทอดหนึ่ง และตั้งแต่คริสตศักราช 1605 รัฐกัวก็กลายเป็นดินแดนแห่งแรกในเกาะสุลาเวสีที่นับถือศาสนาอิสลาม ถัดจากนั้นก็ใช้ความมั่งคั่งและแสนยานุภาพของตนทำสงครามศาสนาปลดปล่อยรัฐต่างๆ ให้หันมานับถืออิสลามได้สำเร็จขึ้นเรื่อยๆ โดยมีโปรตุเกสเป็นพ่อค้าผูกขาด การขายอาวุธให้รัฐกัวทำสงครามสร้างจักรวรรดิของตนเองได้สำเร็จในทศวรรษ 1630 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา รัฐกัวของพวกมาคัสซาก็สามารถครอบครองรัฐน้อยใหญ่ตามบริเวณชายฝั่งของเกาะสุลาเวสีได้ทั้งหมด จนถึงบริเวณหมู่เกาะซุนดาน้อย ซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวสำคัญสำหรับป้อนความต้องการให้กับชาวมาคัสซา ความมั่งคั่งและการเจริญเติบโตทางการค้าของชาวมาคัสซาในที่สุดก็นำไปสู่การขัดแย้งกับผลประโยชน์ของดัตช์ในภูมิภาคแถบนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น ซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นให้เห็นตั้งแต่คริสตศักราช 1625 เมื่อดัตช์ได้เรียกร้องให้เจ้าผู้ปกครองรัฐกัว ห้ามไม่ให้ประชาชนของพระองค์เข้าไปทำการค้ากับหมู่เกาะเครื่องเทศ ถึงแม้ว่ารัฐกัวจะพยายามเพิกเฉยข้อเรียกร้องดังกล่าวตลอดเวลา แต่ดัตช์ก็ยิ่งเพิ่มความพยายามกดดันหลายรูปแบบ เพื่อให้รัฐกัวถอนตัวออกจากการค้าเครื่องเทศ เช่น ส่งกองเรือจมเรือสินค้าชาวมาคัสซา หรือไม่ก็ยกเลิกสนธิสัญญาที่เคยทำไว้กับรัฐต่างๆ พร้อมกับส่งเรือปืนเข้าโจมตีรัฐเหล่านั้นถี่ขึ้น จนกระทั่งถึงคริสตศักราช 1666 ดัตช์จึงตัดสินใจเปิดยุทธการขนาดใหญ่ ภายใต้การนำของคอร์เนลิส สปิลแมน โดยความช่วยเหลือของทหารอินโดนีเซียเชื้อสายต่างๆ ซึ่งอิจฉาความรุ่งเรืองของพวกมาคัสซา จนกระทั่งในที่สุด รัฐกัวต้องยอมทำสนธิสัญญา บอนกายา เพื่อเป็นพันธมิตรจำยอมกับดัตช์ในคริสตศักราช 1667 ภายหลังจากนั้น แม้ว่ารัฐกัวจะพยายามอีกหลายครั้ง เพื่อสร้างความเข้มแข็งในการค้าให้กับตนเอง ตลอดคริสตศตวรรษที่ 18 แต่ความพยายามของชาวมาคัสซาก็ล้มเหลว และไม่อาจทำให้ดินแดนของตนกลับมารุ่งเรืองเหมือนในอดีตได้ต่อไป ขณะเดียวกัน บริษัทอินเดียตะวันออก เป็นผู้ผูกขาดการค้าในเมืองท่าต่างๆ ของชาวมาคัสซาแต่เพียงผู้เดียว ส่วนพ่อค้าชาวยุโรปอื่นๆ ก็ถูกไล่ออกจากเมืองท่าเหล่านั้น ขณะที่อำนาจของผู้ปกครองรัฐกัวก็ลดลง ป้อมปราการและกำลังทหารก็ถูกทำลายหรือลดทอนลงเรื่อยๆ ภายใต้การบีบบังคับของดัตช์และพันธมิตร ในที่สุดป้อมปราการส่วนใหญ่ก็ถูกทุบทำลายไปหมดสิ้น เหลือไว้แต่เพียงป้อมปราการใหญ่สุดสำหรับคงทหารดัตช์ไว้ประจำการ และป้อมดังกล่าวก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นป้อมรอตเตอร์ดัม ส่วนในรัฐโบนีซึ่งมีอาลุงปาลากาเป็นสุลต่านผู้ปกครองดินแดน และได้ให้การสนับสนุนดัตช์เป็นอย่างดี ในการทำสงครามล้มอิทธิพลของพวกมากัสซา ก็จะกลายเป็นพันธมิตรใหญ่สุดของดัตช์ในเกาะสุลาเวสีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การผูกขาดทางการค้าของดัตช์ในภูมิภาคแถบนั้นแต่เพียงผู้เดียวได้ปิดกั้นโอกาสและส่งผลกระทบร้ายแรงต่อการดำรงชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นเป็นอย่างมาก ในที่สุดก็ก่อให้เกิดการอพยพขนาดใหญ่ของชาวมาคัสซาและชาวบูกีไปอาศัยอยู่ในดินแดนอื่นๆหลายระลอก โดยเฉพาะบริเวณคาบสมุทรมาเล จะได้รับผลกระทบจากการอพยพเข้ามาอาศัยเป็นจำนวนมากของชาวบูกี จนกระทั่งในเวลาต่อมา ชาวบูกีกลายเป็นประชากรขนาดใหญ่สุดที่สามารถสร้างชุมชน และมีสุลต่านของตนเอง ปกครองในดินแดนที่เป็นรัฐเนกรีเซมบิลันของมาเลเซียปัจจุบัน นอกจากนั้นแล้ว ชนชั้นวรรณะนักรบของชาวบูกี ก็ยังได้ขับไล่อิทธิพลของอาณาจักรมะละกาออกไปจากรัฐยะโฮ และสถาปนาผู้นำของตนเป็นสุลต่านปกครองรัฐนั้นได้สำเร็จ พร้อมกับสามารถแข่งขันกับบริษัทอินเดียตะวันออก ในการช่วงชิงกำไรจากการค้าดีบุกตามบริเวณชายฝั่งตะวันตกของคาบสมุทรมาเล ส่วนพวกมาคัสซา นอกจากจะอพยพไปตั้งหลักแหล่งในดินแดนต่างๆ ทั่วคาบสมุทรมาเลแล้ว ยังได้พัฒนาตนเอง เป็นทหารรับจ้างไปไกลถึงประเทศไทย ในสมัยกรุงศรีอยุธยาอีกด้วย เอกสารและผลงานทางวิชาการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยในช่วงดังกล่าว มักเรียกพวกมาคัสซาซึ่งมีรูปร่างสูงใหญ่ และร่างกายกำยำแข็งแรงทั่วไป ว่าพวกมักกะสัน หรือไม่ก็ถูกกล่าวอ้างในวรรณคดีไทยบางเรื่อง ให้ไปไกลเกินกว่าความเป็นมนุษยชาติ จนกลายเป็นยักษ์มักกะสัน ก็มีอยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน